เอาละครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในช่วงของเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับวันทูคาร์นะครับผมอยู่กับดีลเลอร์หนึ่งฮะในย่านอ้อมน้อยฮะซึ่งถือว่าเป็นดีลเลอร์ใหญ่ แล้วก็คนแถวที่ผ่านไปผ่านมาจะเห็นได้ชัดฮะเพราะว่าป้ายใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับผมเป็นดีลเลอร์ที่ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับผมคาดว่าคนแถวนี้นะฮะน่าจะคุ้นชื่อกันแน่นอนนะครับสำหรับวรชัยนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับทางผู้บริหารของทางวรชัยคาร์แล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อวีวรชัยคานะครับ เป็นเจ้าของเต็นท์รถวรชัยคาครับผม
ค่ะ
ครับผมถามก่อนเลยครับพี่วีครับขออนุญาตเรียกพี่วีนะฮะ
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อยู่ตรงนี้มานานหรือยัง
อยู่ตรงนี้มาเข้าปีที่ 4ก่อนหน้านี้คือผมอ่ะก็จะมีไปอยู่แถวถนนกาญจนานะครับ แล้วก็ไปเปิด
อ๋อ
อืมไปโซนนู้น
สาขาชลบุรีไปเปิดสาขาแพร่กษาแต่ตอนนี้คือรวบรวมทุกสาขาก็มาเปิดที่ stand alone คนเดียว นะครับ
ก็มารวมศูนย์ใหญ่รวม
อืม
ครับ
มัดรวมมาที่นี่เลย
ใช่ครับ
ทำไมต้องเลือกที่นี่อะคะ
คือที่นี่อ่ะเอาจริง ๆ แล้วตอนที่ผมเลือกเนี่ย ผมก็คิดว่าเราอยากได้ทำเลแบบ ติดกับใกล้ ๆ กับ อุตสาหกรรมเยอะๆนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นโรงงาน
อืม
มีพนักงานโรงงานเยอะๆเรากลุ่มลูกค้าของเราก็จะเน้นเป็นกลุ่มรถ ที่ราคาไม่สูงมาก
อ่า
นะครับ น่าจะเหมาะกับพนักงานเงินเดือน
อ๋อ
พนักงานประจำนะฮะ แล้วก็ลองแบบคือ เหมือนกับเราใช้มาตรฐานของเต็นท์รถที่อยู่ในเมืองเนี่ยที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง
ค่ะ
เอามา ทำมาตรฐานที่อยู่รอบนอกหน่อยทำให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วในเส้นทางระยะเวลาในการแบบว่าเปิดธุรกิจตรงนี้มาเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าเกิดเอาจริง ๆ แล้วอ่ะผมมาอยู่ตรงนี้4
อืม
ปีใช่ไหมผมว่าทำธุรกิจมาก็เข้าปีที่8นะครับแต่ก่อนที่จะทำธุรกิจผมก็เป็นพนักงาน
ค่ะ
บริษัท
อืม
นะฮะเป็นเซลล์ขายรถป้ายแดงขายรถมือสองมาทำมาก็อยู่เอาจริงๆแล้วก็เกิน10
อ๋อ
ปีแล้วฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราอยู่กับรถมาเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำจริงๆอ่ะคือถ้าเราเป็นลูกค้า
ค่ะ อืม
เราอยากได้อะไร
อ๋อ
นะครับ ถ้าเกิดผมเป็นลูกค้าผมก็อยากจะได้หนึ่งอันดับแรกเลยคือรถต้องมีคุณภาพ นะครับ
รถดีรถสวย
รถต้องมีคุณภาพสองคือ
ค่ะ
ราคาต้อง คุ้มค่า
อืม
คุ้มค่าอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดหรอก แต่คือคุณจ่ายเงินเท่านี้ในสภาพแบบนี้คือคุณได้ถูกสุด
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็โปรโมชั่นการรับประกันหลังการขาย
ค่ะ
และถ้าเกิดเป็นลูกค้าผมเป็นลูกค้าอีกอะสิ่งที่ผมต้องการไม่แพ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยคือในเรื่องของบริการ
ค่ะ
วันนี้ผมซื้อของราคาไม่ใช่10 20 ไม่ใช่ 100 200 ผมไม่ได้ซื้อทุกวัน
ถูกต้อง ใช่
ผมซื้อเต็มที่เลยปีละคัน
อืม
บางคน 3-4 ปีคัน
ครับ
บางคนทั้งชีวิตซื้อคันเดียว
อ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้ผมจะ อบรมทีมงานยังไงให้การซื้อครั้งเดียวในชีวิตของลูกค้า
ค่ะ
มีความสุขมากที่สุดวันนี้ที่ผมให้ความสำคัญไม่แพ้ในเรื่องของคุณภาพสินค้าในเรื่องของโปรโมชั่นและราคา ผมให้ความสำคัญในเรื่องของการบริการด้วยการบริการของเราต้องทำให้ลูกค้าประทับใจให้ได้มากที่สุด
ค่ะ และของเราในการบริการเป็นยังไงคะถ้าเกิดเฮียบอกว่าเน้นเจาะไปที่การบริการ
อืม
แล้วของเราเนี่ยแบบว่าประทับใจยังไงบ้างอะไรที่น่าดึงดูด
การบริการเหรอ
ค่ะของเรา
อย่างนี้เราต้องเริ่มในเรื่องของสิ่งที่ลูกค้าเห็นและสิ่งที่ลูกค้าไม่เห็น
อืม
นะครับสิ่งที่ลูกค้าเห็นคืออะไร คุณภาพรถ
อืม
อ่า
สิ่งที่ลูกค้าเห็นคือราคา
ค่ะ
สิ่งที่ลูกค้าเห็นคือบริการ
อืม
อือฮึ
และสิ่งที่ลูกค้าไม่เห็นล่ะคืออะไรคือแหล่งที่มา
อืม
สิ่งที่ลูกค้าไม่เห็นคือขั้นตอนในการดูแล
อืม
ทำยังไงให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจอย่างเช่นสถานการณ์ณตอนนี้
ครับ
อืม
โอ้โหโควิดติดกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยใ
อ่า
ค่ะ
ช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
การเอารถเข้ามาแต่ละคันเนี่ยผมจะต้อง service แบบที่ลูกค้าไม่เห็นน่ะ
อืม
แต่เราต้องทำด้วยใจอ่ะ
ค่ะ
อ่า
คือไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอ่ะ
ครับ
ปิดทองหลังพระ
เช่น
เออ
คือเอารถเข้ามาคือเราก็ต้อง ฉีด ฆ่าเชื้อทั้งหมด
แอลกอฮอล์คลีนคล่าหมดเลย
ฆ่าเชื้อทั้งหมดมันเป็นการ save ทั้งตัวเราและ save ทั้งทีมงานแล้วก็ save ทั้งลูกค้าคนต่อไป
ครับ อ่า
ค่ะ
ฆ่าเชื้อณวันรับรถเข้ามาและฆ่าเชื้อออกไป
อืม
การเอารถเข้ามาปุ๊บตรวจสอบให้ทีมงานช่างขึ้นหอยดูเลยว่า
ครับ
ระบบการทำงานของรถเป็นยังไง
อืม
มีอะไรต้องเก็บตกแต่งดูแลรักษาบ้าง
อืม
ไอ้ขั้นตอนตรงนี้ลูกค้าไม่เห็น
ค่ะ
นะครับเราจะต้องเก็บรายละเอียดอะไรยังไงให้ ลูกค้าประทับใจที่สุด
ครับผม
นะครับ
อืม
ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นสิ่งที่ลูกค้าเห็นนั่นแหละแต่ตอนที่เราทำอ่ะ ไม่มีคนดู
แต่ตอนที่เฮียเขาทำที่ไม่มีคนดูอ่ะมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ อ่า
ครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ไม่ได้บวกไปเพิ่มนะ
ครับ
อ่า
เพราะเฮียขายในราคาที่แบบเขาบอกว่าต่ำกว่าท้องตลาดปกติด้วย
ครับ ใช่คือเรา
อ๋อเราต้อง
ต้องทำต้องทำต้องทำอะครับมันไม่ทำไม่ได้
คือจริงๆเนี่ยพูดถึง dealer ขายรถยนต์มือสองเนี่ยมันเยอะ
นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในกรุงเทพนะฮะเยอะมากเฮีย
ครับ
เราเนี่ยมีข้อแตกต่างหรือจุดเด่นอะไรที่เราโดดออกมาที่ดูแล้วเนี่ยมีความแตกต่างจากเจ้าอื่นๆบ้างในความคิดเห็นของตัวเฮียเอง
ในความคิดของผมนะเหมือนกับที่บอกไปตอนแรกเลย คือผมอ่ะ ไม่ได้คิดว่าผมต้องการอะไร แต่ผมคิดว่าลูกค้าต้องการอะไร ถ้าวันนี้ผมทำคิดตัวเองว่าตัวเองจะมาซื้อรถเนี่ยเราอยากได้อะไรบ้าง
อืม อืม
เราก็ให้อย่างนั้น
ค่ะ
เออ
จุดขายของผมไม่ได้ว่าจุดขายผมเน้นรถ SUV ผมเน้นรถeco car ผมเน้นรถ Luxury
อืม ฮะ
ผมมีทุกแบรนด์
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดคันไหนที่มันจอดอยู่ในเต็นท์ผมแล้วอ่ะต้องเป็นคันที่ลูกค้าซื้อไปแล้วคุ้มค่าที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพไม่ว่าเป็นในเรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการ
อืม อืม
คือถ้าเกิดผมเป็นลูกค้ามาซื้อรถผมอ่ะผมคิดว่าคุ้มไหม
อ่า
ถ้าเกิดผมคิดว่าคุ้มผมขาย
อ่า
นี่คือสิ่งที่ผมขาย
ครับ
ก็
ครับ
ง่ายๆเลยเฮียมองแบบว่าในมุมมองของลูกค้าไม่ได้มุมมองแบบว่าผู้ประกอบการอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แสดงว่าเฮียเป็นคนคลั่งรักในวงการนี้มากๆ
อ่า
เพราะอะไรคะเสน่ห์อะไรดึงดูดถึงได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องออกมาทำเองแล้ว
ฮะ
อะไรอ่ะทำไมถึงต้องมาจับธุรกิจอันนี้
ก็ง่ายๆครับ อยากรวย
อ๋อแบบนั้นเลยเออ
ง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะครับอยากรวยฮะ
เอออยาก
อยากรวย
ครับ
รวยต้องเป็นเถ้าแก่ต้อง
ฮะ
อ่า
เป็นลูกจ้างไม่รวย
ฮะ
อ่า
ฮะ
เออ
แต่ไม่ได้อยากรวยอย่างเดียวนะเขาด้วยความอยากรวยอ่ะเขาเก็บรายละเอียดของทุกๆอย่างที่เขารู้สึก
ใช่ มันก็มีวิชาติดตัวมาบ้าง
อ่า
นี่
นะครับแล้วก็
อืม
คิดว่าถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเราก็ออกมาทำเองแล้วแต่ไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตนะครับเราทำก็คันสองคันจอดขายที่บ้าน
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ว่า
เริ่มจากนะคันสองคันเท่านั้น
มัน เริ่มจากตรงนั้น
ค่ะ
นะครับเริ่มจาก เงินเก็บมาซื้อมาขายกันคันสองคันแล้วก็เร
ครับ
ค่ะ
ิ่มขยายมาเรื่อยๆ
เริ่มจากเล็กขยายขยายจนณทุกวันนี้
ครับ
มีรถในสต็อกกี่คันแล้วคะ
ตอนนี้สต็อกอยู่ที่120คัน
โอ้
ไม่น้อยเลยนะเยอะนะ
แต่จริงๆแล้วเยอะกว่านี้นะ
120
อ่าอ่า
จริงๆแล้วคือผมเคยสต็อกอยู่200กว่าแต่ด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เลยต้องลดสต็อกลง
อ่า
อ่า
นะครับ
อ๋อแค่ช่วงโควิดนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
เออพูดถึงโควิดแล้วเนี่ยถามเลยดีกว่าอยากรู้ว่ามีผลกระทบอะไรกับธุรกิจบ้างไหมฮะ
จริงๆแล้วโควิดเนี่ยรถขายดีนะ
เล่าให้ฟัง เออแปลกจัง
ยังไงคะยังไงคะมันดียังไงอะ
จริงๆแล้ว โควิดรถขายดีแต่ว่าเราหา <laughs> ไม่พอขาย
โอ
นะค้รับคือสถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดพูดมันไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยเป็นราคาที่รถมือสองขึ้นราคาแต่เราพยายามจะทำราคาให้ไม่ขึ้นอ่ะ
อ่า
ให้คงเดิมไว้
พอนึกออกไหมคือ
ฮะ
อ่าอ่า
ตลาดรถมือสองคือต้นทุนมันแพงอ่ะ
อ่าอ่า
ค่ะแพงขึ้นอ่า
คือต้นทุนมันแพงราคาต้องขึ้นถูกไหมแต่
อ่า
อ่า
ต้นทุนเราแพงเราพยายามหาต้นทุนให้ดีที่สุดแล้วกันและขายราคาเท่าเดิม
เออ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราทำมันเลยบอกว่ามันหารถเข้ามาขายไม่ทัน
ค่ะ
อืมอืม
คือเพราะเราต้องจากการที่เราเคยซื้อเข้าเท่านี้
ครับ
ก็ปริมาณการซื้อเข้าเราก็ลดลง
ค่ะ
อ่าอ่า
แต่ลูกค้ามีตลอด นะครับ
อยากรู้ว่าทำไมอ่ะโควิดมันถึงทำให้ราคารถมือสองมันดีแล้วทำไม
ในมุมมองของเฮีย
เออทำไมมันถึงแบบ
มันมีองค์ประกอบหลายอย่างครับ
อืม
ขายดีขึ้นอ่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นเพราะภาครัฐที่เขาเข้ามาช่วยในเรื่องของ การพักชำระหนี้การพักชำระหนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยรถที่จะทำการยึดเข้าลานเนี่ย
ครับ
อืม
มันมีน้อยลงแต่จำนวนเต็นท์ความต้องการของลูกค้ามีเท่าเดิม
อ่า
มีเท่าเดิม
อ๋อโอเค เป็นเรื่อง demand supply เลย
ใช่
ค่ะ
อ่า
คือของที่มันจะเข้ามาขายมีน้อยลงทำให้คนก็ไปแย่งกัน
ครับ
แล้วก็อยากเอารถเข้าอยากเอารถเข้าราคาก็สู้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 
อ๋อ
มันก็เลยสูงขึ้น
อ่า
ค่ะ
คืออธิบายง่ายๆคือปริมาณรถมือสองตัวใหม่ๆรถมือสองใหม่ออกวางขายเนี่ย
ฮะ
อืม
มันน้อยจำนวนมันน้อยลง
ใช่จำนวนมันน้อยลง
อืม
นะแต่ว่าความต้องการซื้อเนี่ยมันเท่าเดิม
ใช่ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะฮะว่าทำไมฮะที่สถานการณ์โควิดแบบเนี้ย
อืม
คนถึงยังแบบว่าใช้เงินได้ผมมองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ารถมันเป็นสิ่งจำเป็นของคนด้วยหรือเปล่าเป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าแต่กลายเป็นว่าการออกรถป้ายแดงเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ต้องมีค่าใช้จ่ายมากกว่า
ครับ ใช่ครับ ฮะ
อันนี้ผมเดานะ
ครับไอ้ที่ทำให้ขายดีด้วยเพราะว่า ช่วงโควิดเนี่ยแบรนด์รถใหม่ป้ายแดงบางแบรนด์ต้องรอรถนาน
อ๋อ
อ๋อ
ต้องรอรถนานคนก็เลยมาสนใจเป็นรถยนต์มือสองค่อนข้างเยอะนะครับ
อ๋อ
แล้วรถยนต์มือสองมันไม่ต้องใช้เงินดาวน์
ออกได้เลยเนี่ยง่าย
นะฮะใช่ครับออกได้เลย
ในช่วงโควิดอะค่ะรถขายดีขึ้นแต่ในเรื่องของการขายล่ะการบริการมันมีข้อจำกัดไหมคะแบบว่าบางคนที่อยากได้รถอะแต่ไม่อยากออกนอกบ้านไม่อยากมาที่ศูนย์อะไม่อยากมาที่ร้านอะทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย
มีเยอะ
แล้วงี้แก้ไขยังไงคะ
คือเรา ง่ายๆครับ ขายเป็น KFC ไปเลย
ขายเป็น KFC
ขายเป็น Delivery ส่งถึงบ้านเป็น LINE MAN เลย
แบบนั้นเลย
ใช่ครับคือลูกค้าของเราเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในท้องที่ตรงนี้
ก็คือต้องปรับตัว ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าของเรามีทั่วประเทศ
อ่า
อืม
นะครับทั่วประเทศคือเหนือใต้กลางออกมีหมดนะครับแล้วบางทีเนี่ยเขาเห็นโปรโมชั่นของเราเขาอยากจะใช้บริการเราอะ
อืม อืม
อย่างเช่นวันนี้ผมไลฟ์สดออกไปแล้วผมก็เวลาผมไลฟ์สดผมก็จะอธิบายนะครับวันนี้นอกจากสินค้าแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมอยากอธิบายนโยบายในการทำงานด้วยว่าวันนี้เราให้อะไรลูกค้าบ้าง
อืม ค่ะ
อ่า
สิ่งที่เราให้เราให้ด้วยใจเราไม่ได้ให้เพราะว่าเราตั้งกฎขึ้นมา1 2 3 4 เราให้คือเราคิดอย่างที่ผมอธิบายไปว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ผมอยากเห็นรอยยิ้มลูกค้า
ค่ะ
ผมอยากเห็นให้ลูกค้าประทับใจทุกครั้งเวลาซื้อ
อืม
ผมอยากให้ลูกค้าใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุด
อืม
นะครับผมก็ให้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยบางทีลูกค้าฟังแล้วลูกค้า
ค่ะ
ประทับใจ อยากใช้บริการเราลูกค้าอยู่เหนือก็จะซื้อที่ผม
อืม
อยู่ใต้ก็จะซื้อที่ผมแล้ว
อืม
service ตรงนี้ลูกค้าบางทีต้องนั่งเครื่องมา
อา
บางทีต้องนั่งรถโดยสารมาณตอนนี้มันอันตราย
ใช่เสี่ยงไม่เอาอืม
มันสุ่มเสี่ยง
อืม
นะครับการเดินทางผมก็เลยออกโปรโมชั่นออกมาคือวันนี้พี่อยู่บ้านเฉยๆพอแล้ว
อา
ถ้าเกิดพี่อยากซื้อพี่อยากซื้อจริงไหมถ้าอยากซื้อพี่อยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจัดการที่เหลือให้
อืม
นะครับผมก็นำ marketing finance ไปเซ็นถึงบ้านพอไฟแนนซ์ผ่านสไลด์รถถึงที่
อืม
แล้วเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ผมภูมิใจมากคือผมทำให้ลูกค้าผมสามารถซื้อรถได้โดย ไม่ต้องดูรถ รถมูลค่าเป็นแสน
ฮะ
อา
500,000
อืม
ครึ่งล้าน แต่ไม่ดูรถเลย
ดูแต่รูปดูแต่วิดีโอเนี่ยนะ
ดูแต่รูปแล้วเราเชื่อใจผมอันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจ
แค่เฮียบอกว่าดีคุ้มพี่ตัดสินใจเอาเลย
นะใช่ครับคือเราดูแลจริงอ่ะ
อืม
เรารับประกันจริงอ่ะ
ผมเดาว่าลูกค้าที่กล้าซื้ออะพี่แบบเนี้ยน่าจะเป็นลูกค้าเก่าป่ะหรือว่าลูกค้าที่แบบลูกค้าเก่าแนะนำมาป่ะเขาถึงไว้ใจ
มีทั้งลูกค้าเก่าแนะนำมาและลูกค้าใหม่ครับ วันนี้การสื่อสารเราไม่ได้ถ่ายทอดออกไปโดยแบบมีแค่รูปภาพ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่พี่ทางพี่วันทูคามาไลฟ์สดเนี่ยก็เหมือนเราที่เราไลฟ์สดออกไป
อืม
เราพยายามสื่อสารให้เห็นว่าเต็นท์เราทำงานยังไง
ค่ะ
ให้เห็นแบบเราไม่ได้ทำแบบว่าขายอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เราที่มา story ของการขายเราคืออะไร
ค่ะ
ณสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ลูกค้าเจออะไรมามันไม่ใช่ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่มาเจอเต็นท์ที่ไม่ดีด้วยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ใช่
นะครับเราก็เลยพยายามถ่ายทอดตรงนี้ให้กับลูกค้าไป บางคนเขาไม่ได้ซื้อรถแต่เขาซื้อ story รถ
อืม
อืม
เขาซื้อเต็นท์
อ่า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 
นะครับนี่คือสิ่งที่เขาซื้อ
เออ
เอาละค่ะก็ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่อยากเจ็บไม่อยากช้ำกับคำว่าเต็นท์รถ แบบอยากจะมาที่ ร้านของเฮียแล้วบอกว่าอุ๊ยประสบการณ์ดีๆกับการซื้อรถมือสองเนี่ยจากที่นี่เลยเนี่ยช่องทางการติดต่อหรือว่าการเดินทางเป็นยังไงคะฝากไว้เลยค่ะเฮีย
ช่องทางการติดต่อของเรานะครับเราก็มี Facebook นะครับเพจรถยนต์มือสองวรชัยคานะครับชื่อเพจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมเลยนะครับ
อา
086 46 ตัวตามด้วยเลข 7นะครับอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มี ไลน์แอดนะครับไลน์แอดก็แอดวรชัยคาเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็วรชัยคานะครับผมแล้วก็มี
ค่ะ
YouTube นะครับ YouTube เป็นรีวิวรถนะครับแล้วก็มีถ่ายกิจกรรมเล็กๆในเต็นท์บ้างเผื่อลูกค้าติดตามก็
อา อืม
อืม
มีรีวิวรถต่างๆนะครับใครสนใจรถไหนสามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้
ครับ
นะครับชื่อช่องว่ารถสวยถูกดีเด่น by วรชัยคาอาจจะยาวหน่อยแต่ถ้าเกิดลูกค้าเข้าไปจำไม่ได้ก็พิมพ์วรชัยคาเดียวก็ได้
ค่ะ
น่าจะขึ้นแล้วล่ะ
ก็ขึ้นเหมือนกัน
ฮะส่วนการเดินทางก็ นะครับอยู่ติดถนนเพชรเกษม
ครับ
อยู่ติดกับโรงพยาบาลวิชัยเวชสาขาอ้อมน้อย
ครับ
อยู่ติดกับซอยเพชรเกษมซอย130เลยมานิดนึงนะครับถ้าเดินทางให้สะดวกคือ
อืม
search Google Map พิมพ์คำว่าวรชัยคา
ก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับมาถึงที่เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมครับโอ้โหวันนี้ข้อมูลดีๆนะครับผมจากทางทีวีของเรานะครับผมสำหรับท่านที่กำลัง
ครับ
อยากจะดูรถยนต์มือสองอยู่นะฮะแล้วยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าบางท่านที่อาจจะมองธุรกิจนี้ในแง่ลบอยู่นะฮะยังไงก็อยากให้ลองเปิดใจดูสักนิดหนึ่งนะครับผมทุกวงการนะมีทั้งของดีและของไม่ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติท่านดูดีๆดูสถานประกอบการดีๆดูมาตรฐานของผู้ขายผู้จัดจำหน่ายครับผมท่านจะได้สินค้าหรือรถยนต์ที่มีคุณภาพไปใช้อย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับผมและการเอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้นะครับผมจากพี่วีวรชัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>